สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปกันกับอ่าบันทึกทดลองแบบร่างคู่สีนะคะ อันนี้วันที่เอวันที่สามเนาะสิ่งมีชีวิตป่าที่มีสีฟ้าเป็นหลักอ่าถ้าเขาใช้คำว่าสิ่งมีชีวิตเอ่อชีวิตป่าเนาะคุณก็น่าจะเป็นเอเป็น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 สิ่งมีชีวิตแบบว่าที่เขาไม่ใช่ไม่ใช่ monster ไม่ใช่ศัตรูอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเนาะสิ่งมีชีวิตป่าที่มีสีฟ้าเป็นหลักจริงๆเราสามารถเปิดดูไม่ใช่อันนี้ขอโทษทีคุณเราสามารถเปิดดูที่เป็นสมุดบันทึกได้นะคุณแล้วมันจะมีรูปสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วก็กดไปอันนี้ข้างหน้าพอเข้ามาจะเป็นรูป monster ศัตรูและ monster นะแต่ทีนี้อ่าอันนี้เป็นพวกสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งมีชีวิตในป่าซึ่งส่วนที่เป็นสิ่งมีชีวิตสีฟ้าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นสีเทาเทาอมฟ้าไม่รู้ว่าได้ไหมแต่ตัวนี้นะน่าจะได้นะคุณแล้วก็เอ มีน้องปลากระเบน <laughs> ก็จะมีเป็นพวกปลาทั้งหลายอันนี้น่าจะได้เหมือนกันแต่ว่าจะต้องไปหาตามจุดตกปลาเอตัวนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็อันนี้โอเคถ้าตามจุดตกปลาเอ้าแล้วยังมีปลาที่ยังไม่ปลดล็อกหรอ เสร็จแล้วก็น่าจะเป็นอันนี้ไฮโดรคิตันไฟนะคะอยู่ในเมือง Fontaine กบสีฟ้าก็น่าจะได้เช่นกันกิ้งก่าเจ้าตัวนี้ไปหามาจากตรงไหนเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจนะส่วนตัวนี้เอออันนี้ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะคุณแต่ทีนี้เดี๋ยวเราใส่กล้องกล่องถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วก็อ่าไปถ่ายรูปกันจุดที่เราแนะนำเอถ้าเมืองมอนอาจจะมีมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคุณแต่เราจำได้ว่ามีฝูงนก ฝูงนกกระจอกอยู่อาจจะพอใช้ได้นะคะแต่ว่าส่วนที่แนะนำที่สุดจริงๆก็น่าจะเป็นเอ่อเมื่อกี้เราพูดผิดหรือเปล่าเมืองมอนหรือเมือง Fontaine <laughs> โทษนะคะจุดที่มีเยอะๆตรงนี้เราแนะนำว่าจะเป็นตรงนี้จะมีนกเยอะๆนะคะนกสีฟ้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะคะส่วนที่อยู่ใต้น้ำนะคุณวับนี้วับนี้จริงๆถ้าเป็นปลาที่เป็นสีฟ้า อย่างตัวนั้นได้ไหมคุณมันตัวที่ไม่ทำอันตรายเรา ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ค่ะ น้องน้องไม่นับเนาะเอามาผิดทางคุณหันกลับหลังนะครับ นี่ไงตรงนี้นะคุณคือจริงๆวับมาแล้วแล้วก็อ่าน่าจะหันขวาเนาะตรงนี้จะมีเป็นเป็นไฮโดรคริสตัลไฟนะคะ ได้หนึ่งแล้วก็ซูม อันที่สอง แล้วก็เอ เมื่อกี้นี้เหมือน เหมือนมีให้จับ มันอยู่ข้างล่างเหรอคุณ มันน่าจะมีหลายตัวกว่านี้ไหม <laughs> ทำไมเราหาไม่เจอ เห็นเขาบอกว่าเป็นพวกปลาก็ได้เช่นกันนะคะ เอ อันนี้คือถ่ายไปแล้วไงคุณ ถ่ายไปเสร็จแล้วอย่าลืมจับเขา เขาจะได้ เขาจะได้หายไป <laughs> ทีนี้จริงๆว่ายต่อมาน่าจะมีเป็นปลาสีฟ้าอยู่บ้างนะคุณ ปลาสีฟ้า อ๋อ นี่เลย งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปนกดีกว่าคุณ อันนั้นเรายังไม่ได้เก็บเหรอ <laughs> จากตรงจุดนี้นะคุณเราว่ายมาที่ที่ชายฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นนกหลายๆตัวนะคะ อ่า ใส่ตัวละครที่สามารถว่ายน้ำมาด้วยก็ได้ หรือว่าจะเป็นถ่ายเป็นปลา แต่ตอนนี้รอบๆแถวนี้มีแต่ปลาส้มทั้งนั้นเลยคุณ อันนี้ได้ไหม อันเนี้ย อ้าว ไม่ได้เหรอตัวเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตสีฟ้ายังไงเนี่ยฮะ <laughs> เนี่ยทั้งกองเลยเนี่ยโห ไม่ยอมซะด้วย แต่เราตอนนี้เราขาดแคลนสีแดงมากคุณ ตัวนั้นก็สีฟ้านะ <laughs> ตรงนี้ตัวนั้นถือเป็นสีฟ้าไหม นี่ไงสีฟ้าคุณ โอ้โห ได้สีน้ำตาลมารึมเลยค่ะ ทุกคนคะ <laughs> นี่นี่ตัวนั้นก็สีฟ้าหนึ่ง เอ่อ อันนั้นด้วย สีสีน้ำตาลอีกแล้วเหรอ ขอสีแดง โอ้โห ฟิล์มฟิล์มหมดแล้วเหรอ เหลือสี่อันแล้วเมื่อไหร่เราจะได้สีแดงเนี่ยคุณ <laughs> อยากได้สีแดง นี่ไง นี่ไง ขอสีแดงให้เรา โอ้โห สีม่วง เธอขอสีแดง สีฟ้าอีกแล้ว <laughs> วันนี้จะได้รางวัลไหมเนี่ย สีแดง
お前って本当にせっかちだな。
<laughs> นี่เราไม่ได้ร้านร้านใครเลยนะ เธอขอสีแดงให้เรา สีเหลืองอีกแล้วเหรอ ฟิล์มหมดแล้ว <laughs> โอ้ย แล้ววันนี้ได้สีน้ำตาลมาอย่างเยอะ เดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนๆบ้างดีกว่า มีคนให้ของขวัญตัวอย่างเรามาด้วยคุณ แล้วเรา เดี๋ยวเราไปไปให้คนอื่นละกันนะ โอ้โห แล้ววันนี้ได้สีน้ำตาล เหมือนมันสุ่มอ่ะ คุณ มา คุณเลอเลอพิน เลอปาน เลอพาย คุณชื่ออะไรนะ <laughs> เลอพาย เลอพายพาวลีน อ่า ใช่ ขอสีแดงเยอะๆหน่อยครับ <laughs> มีอันเดียว โอ้โห เล่นมาสามวันแรกได้สามวันละหนึ่งกล่อง แล้วเมื่อไหร่จะได้ล่ะเนี่ยฮะ <laughs> เธอสุ่มยังไงให้เราเนี่ยฮะ กล่องถ่ายรูปอันนี้มันมีปัญหา <laughs> ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะจริงๆมันยังมีจุดจุดอื่นอีกนะถ้าถ้าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นจุดนี้หรือว่าจุดตรงนี้อย่างเดียวจริงๆหน้าดันเจียนตรงนี้ก็มีอ่าไฮโดรคิตันไฟนะคุณแล้วก็ตรงจุดตกปลานะคะอ่าถ่ายรูปปลาเราก็ว่าน่าจะได้เหมือนกันนะแต่ไม่แน่ใจคือคือเมื่อกี้ไม่ได้ลองไง <laughs> โอ้มัวแต่แบบว่าหาสีแดงนึกว่าแบบอ่าเราสงสัยว่ามันถ่ายรูปซ้ำๆแล้วคือมันจะสุ่มคละสีให้หรือเปล่าปรากฏว่าคือ ไม่ได้สีแดงเลย <laughs> เสียใจก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปมีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
騎士団の仲間たちも今じゃ忙しくて手が回らないんだ。ふふん。